ตอนนี้กำลังอ้วนนะ <laughs> ไม่ใช่กำลังผอมกำลังอ้วน กำลังอ้วน แขนโดนอะไร หนูชนโต๊ะค่ะพี่ๆหนูชนโต๊ะ เหมือนหนูก้มลงเก็บของใช่ไหมแล้วหนูก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วมันก็แบบอย่างเงี้ย ลุกขึ้นแล้วก็แบบเหมือนสะบัดแขนตัวเองอย่างเงี้ย แล้วมันก็โดนแล้วมันก็ช้ำ เนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วนะยังไม่หายเลย มันช้ำอ่ะ รักนะขอบคุณนะคะ อยู่ใกล้ไป หายตัว <laughs> มาทายาให้ใช่ไหม หนูว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีรอยช้ำอะไรเงี้ยหนูจะหายยากมากพี่ๆหนูไม่รู้เป็นไรอะไรเงี้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณใจส้มขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะพี่ๆทุกคน หนูฝากไปติดตามบ้านฟ้าด้วยนะคะพี่ๆหนูฝากไปติดตามบ้านฟ้าหนูด้วยนะ บ้านฟ้าตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ บ้านฟ้าฝากไปติดตามด้วยนะ FC เด้อค่ะขอบคุณนะคะ พี่โนบขอบคุณเด้อ <laughs> หนูบ่ค่อยลงคลิปเลยพี่โนบหนูบ่ค่อยได้ลงคลิปเลย แต่หนูจะมาไลฟ์ทุกวันอาทิตย์นะคะพี่ๆน่ารักจังค่ะขอบคุณนะคะ ไม่หาอะไรมาปิดขาหน่อย เนี่ยหนูตั้ง หนูเอากล้องขึ้นแบบนี้ละ ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะ เดี๋ยวโดนละเมิดอีกเดี๋ยว TikTok เดี๋ยวช่องหนูบินอีก พี่จิรพัฒน์สวัสดีนะคะ พี่ลุงพี่ว่าสวัสดีค่ะ พี่นนท์สวัสดีนะคะ